เพราะฉะนั้น เราต้องเราก็ต้องนำเสนอข่าวแบบเป็นกลาง นะครับไม่ใช่นำเสนอข่าวข้างเดียวฮะ นะครับฟังแต่ผู้เสียหายอีกอีกช่องหนึ่งก็ฟังเฉพาะผู้ต้องหา ไม่ได้ครับต้องนำเสนอข่าวสองฝ่ายไม่ใช่ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งมาออกรายการหรือมานำเสนอข่าวหรือสัมภาษณ์อยู่ฝ่ายเดียว นะโดยไม่ได้ไปสัมภาษณ์คู่กรณีอันนี้ก็ไม่ได้อย่างเช่นกรณี ยกตัวอย่างอย่างคดีของ โกธร นายสุนทร ผู้ต้องหาเนี่ยนะหนึ่งในเจ็ดนะครับหนึ่งในเจ็ดของอะไรผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่า สจโต้ง นะครับทุกวันนี้ก็นำเสนอด้านผู้เสียหายด้านเดียวตอนนี้ก็มีแล้วฝ่ายผู้ต้องหาก็เริ่มจะอยากจะออกรายการดังแล้ว นะผ่านคุณสันทนะ ก็ก็เป็นสิทธิเสรีภาพเขาเขามีโอกาสพูด นะครับตำรวจก็บอกว่าเนี่ยมีพยานหลักฐานชัดเจนเอาผิดได้อะไรก็ว่ากันไป แต่ฝ่ายผู้ต้องหาเขามีสิทธิ์ในการที่จะชี้แจงแสดงพยานหลักฐานเพราะศาลยังไม่ตัดสิน นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายมีโอกาสในการที่จะพิสูจน์ความจริง นะครับนะว่า ความจริงเป็นอย่างไรแล้วก็ตอนนี้จะไปตัดสินว่าพวกเขาจ้างวานฆ่าพวกเขาสั่งตาย นะบางช่องไปกันใหญ่เลยครับ นะผู้ต้องหาคนหนึ่ง ในคดีนี้จ้างสามสิบล้านฆ่าอ้าวโอ้โหไปกันใหญ่นะเราไปพูดแบบนั้นถ้าเกิดมันไม่ใช่ความจริงมันก็อาจจะถูกฟ้องร้องได้เพราะอะไรเพราะท่านจะไปรู้ได้ไงท่านมีหลักฐานแล้วเขาจ้างวานฆ่ากันสามสิบล้านเนี่ย นะนะผมดูข่าวนะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวต้องระวังการแชร์การแสดงความเห็นต้องระวัง ว่าเราไปรู้ได้ไงเขาจ้างวานฆ่ากันสามสิบล้านไหนมีไหมหลักฐานไหมสัญญาจ้างมีไหม อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไปบอกว่าผู้ต้องหาคนที่หนึ่งเป็นหัวโจกจ้างวานผู้ต้องหาอีกหกคน รับงานมาสามสิบล้านเพื่อฆ่า สจโต้งอะไรเงี้ยระวังจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทได้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะศาลยังไม่ตัดสินเลยนะเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวก็ต้องระวัง